สวัสดีนะทุกคน นิกกี้เดินทางกลับเมืองไทยแล้วนะ แล้วก็มาถึงเมืองไทยประมาณ6:30นะทุกคนจากสตอรี่นี้ แล้วคุณเขาเนี่ยก็ลังเลว่า เอ๊ะจะกลับบ้านไปนอนก่อน หรือว่าจะแวะกินก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่ายังไง
เพิ่งกลับมาถึงเมืองไทยนะครับ FC โอ้โห อยู่บนเครื่อง 9 ชั่วโมงครับ ไม่ได้นอนเลย แนะนำนะครับ ใครอยากพักผ่อนนะครับ อยากหลับนะครับ อย่าไปดูนะ สงครามส่งด่วนนะ ผมดูตอนแรกไปแบบโอ้โห แป๊บเดียว 7 ตอนจบเลย มีใครเป็นเหมือนผมบ้างครับ โคตรมัน ไม่ได้ดูซีรีส์แบบดูทีเดียวจบแบบนี้มานานมากแล้วนะครับ โคตรมันนะครับ เล่นดีทุกคนนะครับ ปอนออนนิวนะครับ พูดจีนเก่งมากนะครับ ชื่นชมนะครับ โอ้โหอาไทยเล่นเป็นไรเดอร์นะครับ สุดยอดนะครับ ไปดูกันนะครับ ใครที่อยากดูมันๆนะครับ แต่ว่าแนะนำนะครับ ใครที่อยากหลับ อยากพักผ่อนนะครับ อย่าไปดูนะครับ สงครามส่งด่วนนะครับ โอ้โห นอนไม่ได้จริงๆ ไปแล้วไปนอนละ
แล้วนี่ก็คืออาหารวันสุดท้ายที่สเปนนะทุกคน
โอ้โห
พี่นิกกี้ครับพี่นิกกี้เล่นมุกตลกให้ดูหน่อยครับ
ไม่เอาวลิตกูเหนื่อย
สักหน่อยพี่เร็วสักหน่อยพี่จะลง TikTok
เบาๆ เบาๆหน่อย
ทำไมอะครับ
เฮโยซับ
อะไรครับพี่
มันฝรั่ง เฮ้ย นี่มันนกที่ซื่อสัตย์นี่
คืออะไรพี่
กาแฟ อุ้ยเบาๆสิ
ทำไมครับ
ขนมปัง
อุ้ย
UFO
คืออะไรพี่
จานบิน อะไรเสียบอกนะ
ทำไมครับ
มีซ่อม
ซ่อมได้
เฮ้ยเหมือนโดนต่อยเลยอะ
อะไรครับ
ช้อนหน้าหาไม่เจอนี่มีดเฮ้ยโทษที เฮ้ย หายใจไม่ออก
ทำไมพี่
มัดแตด
พัตตาดพัตตาดพี่พัตตาด
เฮ้ย อร่อยนะเนี่ย
คืออะไรครับ
ปลาเก๋า
นั่นมันกระเป๋า
เฮ้ยทะลึ่งจังเลย
คืออะไรครับ
มาลองเย็ด
นั่นมันมายองเนส
ต่อ
โอ้ยทะลึ่งจริงเชียว
ส่วนอันนี้นะทุกคน คือคุณเขาโพสต์ลงไว้ เป็นรูปเป็นเซตทั้งหมดที่อยู่ที่สเปนนะทุกคน ที่คุณเขาไปเที่ยว ก็จะเป็นเซตหล่อๆ เอามาให้พวกเราดู คือครั้งเนี้ยที่คุณเขาไปที่สเปนนะทุกคน คุณเขาไปที่ Barcelona แล้วที่ไปก็คือไปดูการแข่งขัน F1 นะทุกคน แล้วก็เป็นครั้งแรกของคุณเขาด้วยที่ไปกับทีมของเชลนะทุกคน รูปเก็บตกก็จะประมาณนี้ หล่อๆ ชิลๆ ส่วนอันนี้นะทุกคนเป็นเสื้อคอลเลกชันใหม่ คือคุณเขาทำเสื้อ collab กับพ่อป๋องนะทุกคน แล้วเสื้อก็คือเป็นพ่อป๋องเลย ยังไงถ้าใครสนใจนะทุกคน คุณเขาจะไลฟ์ขายคืนนี้ตอน2 ทุ่ม รอดูไลฟ์แล้วก็เตรียมเงินไว้เลย
ก็ดูเว้ยใส่สบายดีนี่หว่า เฮ้ยผ้ามันดีเว้ย
ดีไหมครับ
เออเฮ้ยโอเคเลยอ่ะมันใส่แล้วมันนุ่มมันสบายเว้ยเฮ้ย
ขอดูข้างหลังหน่อยได้ไหมครับ
นี่ไง เป็นไง นี่ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่ข้างหน้า มีเสียงอะไรวะ เสียงมันมาจากไหนวะกระทบข้างหูเนี่ย
ผมไม่ใช่ป๋อง
กูไม่รู้
มันเป็นใคร
อย่า ครับกู ใส่เรื่องอะไรเนี่ยกูใส่เสื้อ ของไอ้ป๋องมันขอแลบกับเดมอนเมดขอไอ้นิกกี้เฮ้ย
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย